เกาเหลาว่าไง
สวัสดีครับทุกคน กินข้าวนำกันเด้อ สบายดีสุผู้สุคนเนาะ
สบายดีทุกคนมาพบพ้อกับนุ้งหนิงคนไกลบ้านเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงกันเด้อจ้า
ได้หยังกินมื้อนี้
มื้อนี้ได้เกาเหลา แล้วก็แกงไตปลาเนาะทุกคน มื้อนี้ไปซื้อกับข้าวบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะ ซื้อกับข้าวถุงมากิน
เกาเหลา
ก่อนสิไปกินข้าวก็ฝาก กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้นิ้งหน่อยเด้อจ้าทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้นิ้งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้กินคนเดียวพ่อบ้านเพิ่นบ่กินนำ พ่อบ้านยังบ่ทันหิวเพิ่นว่า วันนี้มาสายเดี่ยว เพราะว่าเจ๊หน่อยก็ได้ไปเอางานเนาะนิ้งก็เลยสิมากินข้าวก่อน กินข้าวแล้วแล้วไปเอางานนำกันเนาะทุกคน มาเด้อจ้า นี่มีผัก มีถั่วพูนำเนาะ แล้วก็แตง แล้วก็สะอม มากินกับแกงไตปลาเนาะทุกคน มื้อนี้ก็วันที่สามสิบแหละ มื้ออื่นก็วันที่หนึ่งแหละเนาะทุกคน มื้อนี้นิ้งก็ได้วางบิน วางบินที่ เหตุงานเนาะ วันสิ้นเดือนล่ะ ไม่รู้ว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่เนาะเดือนนี้ อืม อืม เกาเหลาหนากินเลย ร้านนี้เพิ่นให้หลายหลายเบิ่ง หมูนี่ก็ อันนี้มันสิเป็นหมูเด้งเด้อทุกคน หมูเด้งคล้ายๆลูกชิ้นน่ะ นุ่มๆแซ่บๆเลย มาชิมมันก่อน อืม สดร้อนๆสุดยอดเลย แกงไตปลากินกับนมนมจีนนี่แซ่บเลยทุกคน นิ้งหมักกินแบบ มื้อนี้บ่มีนมจีนกินกับข้าวสวยเนาะ เสียงดังแหน่ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า เพราะบ้านเพิ่นเฮ็ดงานเนาะ ตัวผู้สดสด กรอบ กินขอตัวกินข้าวก่อนเดี๋ยวไปพอกันอยู่ร้านตัดงาน สบายดีทุกคนมื้อนี้เอางานมาส่งมารับงานเนาะ
สบายดีทุกคน
<laughs> มื้อนี้เพิ่นกำลังขึ้นงานอยู่นี่เนาะทุกคนโต๊ะตัดงาน เพิ่นกำลังขึ้นบล็อกอยู่เนาะ อันนี้เพิ่นขึ้นบล็อกเสือเนาะ แล้วก็ม้วนผ้าที่ตั้งอยู่นะเพิ่นก็สิเอาขึ้นมาเรียงใส่เนาะ นี่เป็นโต๊ะบ่ใหญ่ปานใด ซอยนี้ สว่างเสวยดีเนาะ ถนนก็กว้าง แต่ว่าคนหลายอยู่ในซอยนี้ บ่เงียบเลย ฮะ นี่เป็นที่เพิ่นวาดวาดบล็อกเนาะ แล้วก็ตัดตามวาด สองไซส์ น่าจะเป็นไซส์เดียวเนาะ เพิ่นจ่ายงานแล้วเพิ่นก็สินับป้ายให้นำเนาะ วันนี้วันวันสิ้นเดือนพอดี <laughs> มาวางบิลเลยเนาะทุกคน พ่อบ้านกำลังหางานอยู่ พ่อบ้านว่าสิได้ไปจักโตเนาะมื้อนี้ ลายสวย ผ้าม้วนหนึ่งนี่ก็ราคาเท่าใดเนาะที่เพิ่นขายกัน มันก็เป็นตามเนื้อผ้า ผ้าดีก็แพง แต่ลายสก๊อตนี่เนื้อผ้ากะ ก็ธรรมดาอยู่เดะ เพิ่นยังนับป้ายให้อยู่เนาะเพิ่นสิจ่ายงาน นับตามจำนวนงาน
อืม เนี่ยสั้นห้าปีนะแต่ว่าห้าปี
ค่ะ
กว่านี้ มัน
ได้งานไปเฮ็ดก่อนน้อยหนึ่งเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นกำลังตัดอยู่ กำลังตัดยังบ่แล้ว ตอนนี้ก็มาฮอดห้องเลยเนาะทุกคน มาฮอดพ่อบ้านกันลุยงานเลยเนาะ มื้อนี้ได้งานมาบ่หลายเนาะประมาณห้าหกสิบนี่แหละเพราะว่าเถ้าแก่เพิ่นกำลังขึ้นงานอยู่เนาะมื้ออื่นคือสิตัดแล้วเดี๋ยวมื้ออื่น เราสองคนก็สิได้เข้าไปเอางานใหม่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ได้มาบ่หลาย
มันได้งานมาเอา
<laughs> เพราะว่าเพิ่นตัดบ่ทันเพิ่นว่าช่างเย็บไวหลาย หรือว่าพ่อบ้านเย็บไวบ่
ประมาณห้าสิบประมาณห้าสิบโต
พ่อบ้านเย็บไวบ่
ก็บ่ไหวปานใด
<laughs>
ตัวสร้างเพิ่นหลายเนาะ
ช่างเพิ่นหลายเนาะทุกคนเพิ่นก็เลยตัดบ่ทัน เดี๋ยวมื้ออื่นจึงสิได้เข้าไปเอาใหม่ก็สิได้เอางานสุดนี้ไปส่งเนาะ เดี๋ยวนี้สิขัว นี่ทุกคน มาขัวด้วงให้พ่อบ้านกินเนาะมื้อนี้ นิ้งแช่ตู้ไว้แข็งเลย แข็งเลยทุกคนเนื้อแข็งแข็ง เมื่อวานนี่ขัวไปกิขัวไปแล้วเนาะสุดหนึ่ง เดี๋ยวมื้อนี้สิมาขัวด้วงให้กินอีก พ่อบ้านก็มีปลากัดแยงอีกเลยนี่ อีกบ่โดนเลยนี่พ่อบ้านสิมาเพาะปลากัดอีกเลยนี่ทุกคน เริ่มเลยนี่ เริ่มมาแล้วคู่หนึ่งทุกคน เพราะว่าเมื่อก่อนพ่อบ้านนั้นเพาะปลากัดได้หลายเนาะ เมื่อก่อนปลากัดพ่อบ้านเต็มห้องเลย <laughs> พ่อบ้านขายออกหมดเลยพ่อบ้านกลับมาเลี้ยงด้วงต่อ มาเลี้ยงด้วงต่อเนาะ นี่ทุกคน แข็งเลยเด้นี่ เนาะ เอาพ่อบ้านขี้โมง <laughs> สีสวยเลย ยังบ่ทันสุกเด้นี่ทุกคน เพราะว่านอกน้ำแข็งแล้วก็แช่ตู้ไว้เนาะ เจ้าหน่อยสิเอาไปขั่วเมื่อวานนี้นิ้งขั่วนิ้งบ่ได้ใส่น้ำมันเนาะ ขั่วบ่ใส่น้ำมันก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าด้วงนี่ก็มันอยู่แล้วเลยเนาะถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำมันเราก็ทอดให้มันกรอบเลยเนาะทุกคน
เหลืองอาราม
เหลืองอลามเหลืองอ้อยต้อยเหลืองอ้อยหอย <laughs> คลิปนี้นิ้งก็สิขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นิ้งหน่อยเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้นิ้งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะมื้อนี้นิ้งก็สิขอตัวลาเฮ็ดงานก่อนเนาะทุกคน
สบายดีบ๊ายบาย
สบายดีทุกคนจ้า บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวสิมาขัวด้วงให้กิน
ลาไปกับดวง
รอเบิ่งเด้อจ้า คลิปต่อไปเนาะ สิมากินด้วงให้ทุกคนเบิ่ง บ๊ายบายจ้า